เริ่ม
ก็คือวิธีการตั้งค่านะครับ เราดูหลังเครื่องเสร็จแล้วเปิดฝาถาดออกมาครับ หลังฝาถาดจะมีนี่ครับ ปุ่ม R คือรูปคนนี้พอเรากดหนึ่งครั้ง เราก็ต้องใส่ master ก็คือตอนนี้มันเป็นรหัสโรงงานครับ เสร็จแล้วกดออกการเมนูก็จะขึ้นหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าจะกดไม่ได้ครับแปดคือ delete หนึ่งคือเปลี่ยน
อืม
master ที่เรากดเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่สองคือ add card สามคือ one time passcode ครับปั๊บใส่หนึ่งสองสามสี่ดอกจันปั๊บสมมุติว่าเราจะ add card ใช่ไหมพี่เราเลือกเมนูที่สองครับ เสร็จแล้วเราก็เอาการ์ดแตะบริเวณนี้ เสร็จแล้วกดปุ่ม R ข้างหลังหนึ่งครั้งเวลาเรา add card ครบแล้ว
ปุ่มเดิม
ปุ่มเดิมครับ
เนาะ
อยู่ตรงนี้ต้องเปิดฝาถ่านครับถึงจะเห็น เสร็จแล้วตอนนี้สมมติว่าเราเครื่องล็อก การ์ดใช้ได้แล้วครับ แต่ตัวการ์ดเปล่ามันก็จะใช้ไม่ได้ เพราะว่าการ์ดยังไม่ทำการ add เมนูมันจำง่ายครับ มันมีแค่สามเมนู
แล้วการ์ดถ้าเกิดว่าเรา add ไปแล้วเนี่ยเราไป add กับเครื่องอื่นอีกได้ไหมได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ก็คือการ์ดหนึ่งใบ add ได้ทุกเครื่องเลยครับ
ก็คือไปเปลี่ยนมันใหม่อ่ะไปเปลี่ยนรหัสปรับ
ก็อ่าไปเพิ่มไปเพิ่มครับ อย่างสมมุติว่า
เอาไปเพิ่มใช่ไหม
อ่าผม add เครื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไป
อืม
add เครื่องนู้นต่อ
ได้เหมือนกัน
เราแตะนี่แตะนี่แตะนี่ได้หมดเลยครับ
อ๋อโอเค
ครับ อย่างการ์ดที่ยังไม่ได้ add มันก็จะ un ไว้ ไม่ให้เราใช้
อืมอืมอืม
อ่าเรายังไม่ได้ add อันนี้คือการ์ดเปล่า มันก็เหมือนว่าเราสามารถควบคุมการ์ดได้ด้วยว่าให้เข้าได้เครื่องไหนไม่ให้เข้าเครื่องไหนเราก็ไม่ต้อง add
อืม
ครับ เสร็จตัวรหัสก็คือ สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนรหัสใช่ไหมครับ ตอนเราใส่รหัสเดิมโรงงานก่อน
ครับ
กดดอกจัน ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราเลือกหนึ่งครับ
อืม อืม
อ่า ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เสร็จแล้วกดดอกจัน ทีนี้รหัสมันจะไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ มันจะไม่ให้เราเข้าแล้ว อ่า มันจะเป็นรหัสที่ผมใช้เปลี่ยนเมื่อกี้
อืม
อ่า เดี๋ยวผม
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องไป confirm แค่แค่กดโอเคนี่
ใช่ครับการเปลี่ยน master การเปลี่ยน master ไม่ต้องไป confirm ข้างหลัง เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับเป็นค่าโรงงานก่อนนะครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็รหัสก็จะกลับมาเป็น
หนึ่งสองสามสี่
ครับ
ข้อควรระวังของตัว master
ก็คือ ถ้ารหัส master อย่างเงี้ยเราตั้งไปแล้ว ถ้าเกิดลืมครับ มันต้องถอดเครื่องกลับไป reset ที่โรงงาน มันไม่สามารถ reset ที่ตัวมันได้
หมายถึงว่ารหัสที่เราตั้งค่าไว้อะนะ
ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นเราต้องเก็บการ์ดให้ดี
ก็คือต้องจำรหัสให้ได้ครับ เพราะรหัสมีแค่หนึ่งชุด เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราใช้รหัสเข้าประตูบ่อยๆเราก็ไม่ลืมอยู่แล้ว
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดเราใช้การ์ดตลอด
เราจะลืม
ใช่ เพราะเราไม่ค่อยได้กดรหัส
แต่ทีนี้ ใช่แต่ทีเนี้ยก็คือเราก็เก็บการ์ดให้มันดีๆไว้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราในกรณีที่เปิดประตูได้เราก็ถอดเครื่องไป reset ได้
อืม แต่เครื่องรุ่นนี้ไม่มีรีโมทมาใช่ไหมหรือว่ายังไง
การว่า มีครับ มีแต่ว่าตัวรีโมทจะมาพร้อมโมดูล
อ่า
คือเดี๋ยวต้องถอดหลังเครื่องแล้วก็เพิ่มแผงวงจรเข้าไป
อืมโอเค
โอเค ตัวนี้มีคำถามนะคะ ลองเล่น ลองลอง add เองเลยค่ะ